ElonMusk ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Tesla และ SpaceX ได้เปิดเผยความคิดเห็น ที่แสดงถึงความมั่นใจในความปลอดภัยของ Bitcoin โดยเขาเน้นย้ำอย่างชัดเจนว่าแม้จะมีการพัฒนาของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI อย่างรวดเร็วแต่ AI ก็ไม่สามารถเจาะระบบคณิตศาสตร์ ที่เป็นพื้นฐานของ Bitcoin ได้เลยแน่นอนว่าโครงสร้างการเข้ารหัสของ Bitcoin ยังคงมีความปลอดภัยอยู่ตามปกติ คำพูดของเขาถือเป็นการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของระบบบล็อกเชน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยี AI และซูเปอร์คอมพิวเตอร์กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วการเข้ารหัสใน Bitcoin ยังคงเป็นเกราะป้องกันที่มีความเข้มแข็งและทนทานอย่างมาก ท่าทีของเอลอนถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน และผู้ใช้งานคริปโตทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่มีการถวายความสำคัญต่อความเสี่ยงจากเทคโนโลยีต่างๆ เช่น AI และควอนตัมคอมพิวติ้งต่อระบบการเข้ารหัสดิจิทัล แต่ทั้งนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตของระบบการเข้ารหัสที่เราใช้กันในปัจจุบันว่า จะสามารถทนต่อการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างไร หรือเราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข้อสรุปของ ElonMusk แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง